สวัสดีครับ ตอนนี้คุณหนึ่งมาฉีดวัคซีนนะครับโควิดนะครับ เข็มที่ 3 นะครับ ที่โรงพยาบาลสนามเทศบาลเชียงรายนะครับ ก็อยู่ศาลากลางอ่ะ น่าจะใช่นะครับ ตอนนี้นั่งรอนะ ได้คิวที่เขาเรียกว่า 2266 นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ 2 โมง กว่าแล้วถึง 3 โมงนะครับ เดี๋ยวจะ ใกล้จะเรียกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้เรียกแล้วนะครับ 2261 ฮะ นี่ฮะ ได้แล้ว นะใครหลายคนก็นั่งรอตรงนี้นะฮะ รอคิวเนี่ย บรรยากาศข้างใน ต่อแถวกันนะครับ มีหลายจุดนะตรงนู้นก็มีนะครับ นี่ไฟเซอร์นะไฟเซอร์แถวที่ 4 ที่ 5 นะครับ ก็ติดไว้หลายๆอย่าง แถวที่ 4 ที่ 5 นะครับแต่เราคงต่อแถวนี้แหละ บรรยากาศที่มานั่งรอฉีดเข็มนะครับ ไฟเซอร์นะครับ ไฟเซอร์ กว้างมากครับอาคารนี้ แต่ละคนก็ฉีดเนี่ยนะฮะ
ใครที่ยังไม่ได้โหลดง่ายๆเลยท่านเข้าไปตรงท่านหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแถวเองเนาะ เชิญแถวนี้เลยเจ้า ได้เลยค่ะ เริ่มได้เลยเจ้า ออกซ้ายเลยเจ้า ขออนุญาต สถานที่ขอบคุณเจ้า
นะครับ เรียบร้อยแล้วทุกคน ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดก็มาฉีดได้นะครับ ที่ ทุกจังหวัดแต่ละสถานที่ที่เขานัด ฉีดกันนะครับ ลองไปดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ